วันนี้คึกคักครับ FC ก็ดูแล้วคงปีนี้คงจะคึกคักนะฮะ ก็มาเที่ยวก็โควิดก็ยังไม่หาย FC ก็อย่าลืมโควิดใส่แมสด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับชุดนี้พิเศษนะฮะมีน้องน้อยๆมาด้วยครับ FC เราปลอดภัยครับผมลำชูชีพเรือเราลำใหญ่นะฮะเดี๋ยวคุณพ่อลงก่อนนะฮะ วันนี้คึกคักครับ FC ก็ดูแล้วคงปีนี้คงจะคึกคักนะฮะ ก็มาเที่ยวก็โควิดก็ยังไม่หาย FC ก็อย่าลืมโควิดใส่แมสด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับชุดนี้พิเศษนะฮะมีน้องน้อยๆมาด้วยครับ FC เราปลอดภัยครับผมลำชูชีพเรือเราลำใหญ่นะฮะเดี๋ยวคุณพ่อลงก่อนนะฮะ ชุดที่2 FC ของวันนี้ฮะกลับขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะมีชุดใหม่ลงมาครับผม เดี๋ยวส่งแขกบนฮะ
bye bye กล้อง
บ๊ายบายนะครับผมครับผม ครับขอบคุณครับผม ครับ ครับกลับมาแล้วครับผมปลาชะม้อยนะฮะ ไกด์รุ่นเก่าแล้วครับผมกลับมาแล้ว ดูน่าจะคึกคักนะครับ FC ช่วงนี้ฮะ เล่นน้ำต่อเลยครับ
อะไร
หันหน้าไปทางนี้ฮะ เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวดด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ลม
นั่งหน้ามันก็ได้
นั่งหน้าตรงก็ได้ฮะ
นั่งไหนคะ
ให้ลูกสาวก็จะไป
นั่นไงจิงโจ้น้
จิงโจ้น้ำ
แสดงว่าน้ำสะอาดมาก
น้ำสะอาดฮะ Spider Water ครับ ครับผม โอเคครับ เที่ยวสนุกครับผมผีเสื้อเยอะฮะ ครับผมครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ขากลับครับผมกำลังร้อนนะครับช่วงนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับผม ครับขอบคุณครับ ทุกน้ำใจครับผมหนึ่งรับชมหนึ่งน้ำใจหนึ่งกำลังใจครับผม ขอบพระคุณครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับแก่งบางระจันครับ เดินทางกลับสวัสดิภาพครับผม ขอบพระคุณครับ โชคดีบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ FC ครับตอนนี้แขกก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ FC ครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับผมครับ ขอบพระคุณมากที่มาเยี่ยมแก่งบางระจันครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณ